ตกใจอาหารเด็กๆเหลือเท่านี้ค่ะทุกท่านเหลือประมาณ2กิโลนะคะจากที่คุณน้าช่วยมา15กิโล คือเด็กๆจะกินอาทิตย์ละ15กิโลนะคะเด็กๆทั้งหมดเลย49ตัวแล้วก็แมวจรที่โรงเรียนที่เอาไปเทให้ด้วยนะคะ คือแม่นุกไม่รู้จะไปหาไหนทันแล้วนะคะ ก็ ก่อนอื่นต้องอธิบายที่แม่น้อยเขาพูดในคลิปของเขาก่อนนะคะว่า ตอนนั้น เขาเริ่มเลี้ยงแมวสามบุญน่ะเพราะว่าแม่แมวคาบลูกมาทิ้งไว้ที่บ้านเขาใช่ไหมคะยังตัวเล็กๆยังไม่หย่านมเลยนะคะ ตอนนั้นก็จริงนะคะแม่นุกแบ่งอาหารจากที่แม่นาเมตตาตลอดมาเนี่ยแบ่งไปให้เขากับให้ลูกๆเขาได้กินเพราะว่า ก็น้องมี3ตัวเองนะคะ ก็กินสบายๆค่ะไม่ได้ว่าไม่พอหรืออะไรแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ย เด็กเพิ่มขึ้นนะคะเด็กบ้านแม่น้อย20ชีวิตเนี่ยไม่แปลกใจที่เขาจะไม่พออาหารแล้วเขาจะต้องขอเพิ่มเพื่อเด็กๆจะได้อยู่ได้กินนะคะอันนี้ไม่แปลกใจนะคะแม้แต่ตัวนุกเองนะคะก็ยังต้องขอนะคะขอจากท่านผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกท่านนะคะเพราะว่า คือแมวเยอะขึ้นแล้ว แม่นาเนี่ยช่วยหลายบ้านนะคะเกรงใจแม่นานะคะที่จะไปขอแม่บ่อยๆ คือมีความเกรงใจนะคะนุกก็คิดว่า ถ้าไม่เหลือบาปกว่าแรงท่านน่ะช่วยมาท่านละนิดละหน่อยอ่ะนุกว่าเด็กๆก็ได้กินนะคะเด็กๆก็ได้กิน ดีกว่าที่พวกเขาจะไม่ได้กินนะคะ อันนี้ก็ตุ๊กตานะคะตุ๊กตาเดี๋ยวก็ดูคลิปเด็กๆไปแล้วก็ฟังแม่นุกเล่าไปด้วยนะคะช่วงตอนเนี้ยคือทำคลิปอยู่ที่บ้านนะคะซักผ้าเสร็จผ้ากองโตมากนะคะ ตรงเปลือกตานี่เริ่มมีขนเกิดขึ้นแล้วนะคะ น้องตุ๊กตานะคะก็ได้ทายานะคะ นั่นแหละค่ะแม่นุกก็ ไม่ใช่ว่าพวกเราชอบขอนะคะ พวกเรานี่แบกภาระไว้เยอะนะคะพวกเราไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ แมว49ตัว คือหลายๆช่องนั่นแหละค่ะไม่ใช่แต่ช่องพวกนุกหรอก ที่เขาดูแลแมวหลายๆตัวเนี่ยทุกคนอยู่ในสภาพที่กังวลหมดนะคะเพราะว่าทรายแมวอาหารทำหมันวัคซีนนะคะ ซึ่งแม่นุกพูดไปแล้วแม่นุกว่าไม่รู้ว่าคำพูดของแม่นุกมันจะมีความหมายอะไรไหมมันอาจจะเป็นแค่ฝุ่นเล็กๆอยู่ในอากาศที่บางท่านก็อาจจะไม่ได้สนใจและมองไม่เห็นนะคะแม่นุกก็อยากพูดนะคะอยากพูดอีกนะคะ อันนี้น้องชบานะคะดีขึ้นแล้วนะคะจากที่ผอมๆนะคะ นั่นแหละค่ะตอนนี้ก็เป็นกังวลนะคะไม่รู้จะไปหาอาหารแม็กซิม่าสักกระสอบจากที่ไหนทันนะคะคือท่านที่ช่วยก็ช่วยนะคะช่วยมาตลอดนะคะแม่นุกก็เกรงใจมากๆนะคะ
ใคร
คือคราวนี้อยากจะขอจริงๆนะคะขอความเมตตาช่วยอาหารแม็กซิม่าเด็กๆสักกระสอบด้วยนะคะเพราะว่าแม่นุกเนี่ยทั้งดูแลแมวที่บ้านทั้งดูแล ให้เทให้แมวที่โรงเรียนแล้วก็ แมวที่บ้านก็ป่วยนะคะป่วยด้วยตั้ง2ตัวนะคะตุ๊กตาแล้วก็ แม่ไฝนี่ก็หนักเลยนะคะหนักเลยก็ เนี่ยแหละค่ะเวลาวันหยุดคือเวลาที่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างบางทีทำไม่เสร็จด้วยซ้ำไปพรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็กว่าจะซักผ้าเสร็จบ่ายสองนะคะบ่ายสองก็ประมาณนี้นะคะในเรื่องที่แม่นุกอยากจะพูดวันนี้นะคะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แม่นุกก็ กลับ ไปโรงเรียนนี่เรื่องงานนะคะเรื่องงานมันก็มีเรื่องเครียดอยู่แล้ว ทั้งเครียดทั้งไม่เครียดผสมกันไปกลับมาบ้านเรื่องแมวนะคะเรื่องแมวก็มีเรื่องเครียดอยู่แล้วตามที่นุกได้เล่านะคะ นุกไม่อยากตกอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะนุกขอบอกทุกท่านเลยนะคะว่าการเลี้ยงแมวการช่วยเหลือแมวมาเนี่ย มันเป็นเพราะเราปล่อยผ่านไม่ได้นะคะเราก็เลยช่วยเขามานะคะ มันก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ทำหมันให้อยู่นะคะหลายๆท่านทุกๆท่านเมตตาผู้ใหญ่ใจดีทำหมันวัคซีนเจ็บป่วยช่วยเหลือ ก็ไม่ได้ว่าทุกท่านไม่ช่วยนะคะแต่คราวเนี้ย นี่ขนของฟูนะคะไม่มีไข่หมัดแล้วนะคะ คราวนี้ก็เมตตาเด็กๆอีกสักครั้งนะคะ อาหารเด็กๆไม่มีจริงๆค่ะเหลือ4กิโลนี่กินได้2วันนะคะ ถ้ามีท่านใดเมตตาช่วยเหลือนุกก็จะโทรสั่งจากในเมืองให้เขาส่งรถโดยสารมานุกก็จะแวะเอานะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แม่นุกก็จะเตรียมตัวพาแม่ไฝไปหาหมอแล้วก็ พาน้องเมตตาไปทำวัคซีนเข็ม2นะคะจากท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านได้เมตตาสนับสนุนไว้นะคะ แม่นกจะไปเตรียมตัวก่อนนะคะอันนี้แม่น้ำใสนะคะอยู่ในกล่องนะคะชอบกล่องมากนะคะ
เข้าไปแล้วมูเร็ว มูเข้าไปเร็ว มูเข้าไปหาน้ำใสเร็ว
วันนี้เป็นวันหยุดวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้แม่นุกก็ต้องไปโรงเรียนแล้วนะคะ สิ่งที่แม่นุกอยากจะพูดแม่นุกก็ได้พูดแล้วกราบขอบพระคุณที่รับชมคลิปนะคะ กราบขอบพระคุณที่ชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ